إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل لعلكم ترحمون. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่มีเกียรติทุกท่านครับ อูซีกุมวะอียายบิตักวะลลอฮิอัซซะวะญัล ก่อนอื่นขอสั่งเสีย ตัวกับผมและกับพี่น้องทั้งหลายให้มีความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการ ตักวาการยำเกรงเป็นซาดเป็นเสบียง เป็นทางออกที่ดีสำหรับชีวิต ของเราทางดุนยาและวันอาคิเราะห์ วะมัยยัตตักิลลาฮ์ยะญะอัลละฮุมัครจะ ใครที่ใช้ชีวิตอยู่บนการตักวา การสำรวมยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ยะญะอัลละฮุมัครจะอัลลอฮ์ก็จะให้ทางออกที่ดี สำหรับเขา พี่น้องครับ อัลลอฮ์ให้เราได้มีชีวิต ขึ้นมา لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم พระองค์ทรงบอกว่าเราเนี่ยได้สร้างมนุษย์ขึ้นมา ฟีอะห์ซะนิตักวีมเกี่ยวกับการสร้าง ที่สวยงาม ที่ดี ในบรรดามัคลุกทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมามนุษย์ มีความสวยงาม ทางสรีระ และมีความสวยงาม ทาง ความคิด สติปัญญา นี่คือพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่เราสร้างขึ้นมา และพระองค์ทรงบอกอีกว่า ฮุวะอันชะอะกุมมินัลอัรฎิ พระองค์นั้นได้ สร้างสู่เจ้าขึ้นมามินัลอัรฎิจาก เดิมมาจากดิน จากดิน ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามถูกสร้างมาจากดิน ท่านเดิมของเราคือมาจากดิน วัสตะมะระกุมฟีฮา และ ให้สู่เจ้าทั้งหลายได้ มีชีวิตบนโลกนี้ อุมมา ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการพัฒนา ให้เกิดสิ่งที่ดีๆนี่คือส่วนหนึ่งจาก เจตนารมณ์ ที่เราได้สร้างเราขึ้นมา เราสร้างแล้วนี้เราให้ความสะดวกมากมาย เราให้สติปัญญามนุษย์ขึ้นมา สุดท้ายมนุษย์ สร้าง เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงาม มนุษย์ก็สร้างที่พักอาศัยที่สะดวกสบาย ผ่านมาทีละยุคทีละยุค ทีละสมัยทีละสมัย ด้วยความคิดด้วยกับการพัฒนา ต่างๆเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ เปลี่ยนแปลงทุกวัน ทุกเดือนทุกปี เมื่อเราย้อนไปเมื่อหลายสิบปีหรือว่าในอดีต เราจะพบว่าการสื่อสาร ไม่เหมือนกับในยุคนี้ เมื่อก่อน รถไม่มี เครื่องบินไม่มี แต่การที่อัลลอฮ์บอกว่าฮุวะอันชะอะกุม อัลลอฮ์ได้สร้างมา สู่เจ้า มาจากดินเนี่ย และในสภาพที่สวยงามโดยมีสติปัญญามีความคิด วะซะมะระกุมฟีฮาและให้สู่เจ้าได้ใช้ชีวิต เอาสติปัญญาที่ลอยมาคิดพัฒนา ให้เกิดการพัฒนา ในขณะที่เราได้มีชีวิตอยู่ จนกระทั่งทุกวันนี้ เราได้รับความสะดวกสบายจากสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างอื่นๆเรานำมาเป็นคืออำนวยความสะดวก ฝนลั่งมาจากฟ้า นะครับเกิดความอุดมสมบูรณ์ แผ่นดินอุดมสมบูรณ์มนุษย์มีความคิด จนกระทั่งวันนี้ มนุษย์ขี่เครื่องบิน มนุษย์เดินทาง มีบ้านสวยงามมีแอร์มีทุกอย่างที่อำนวยความสะดวก นี่จากสิ่งที่เราให้มาในความเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่อัลลอฮ์บอกวัสตะมะระกุมฟีฮา เพื่อให้เขาได้ใช้ชีวิตได้พัฒนา สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เขามีชีวิต และก็สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ นั่นก็คือเมื่อเราอยู่ในเป็นชุมชนแล้ว มันก็ต้อง เกิดการใช้ชีวิตรวมกัน เกิดการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดความมีระเบียบในสังคม เราอยู่คนเดียวเราก็พัฒนาได้ตัวเดียวคนเดียวอยู่เป็นครอบครัว ก็พัฒนาครอบครัวเราอยู่ในสังคมที่เล็กๆก็พัฒนาในสังคมเล็กๆไปสู่สังคมที่ใหญ่ๆเป็นตำบลเป็นประเทศเป็นจังหวัด และก็สิ่งหนึ่ง ที่อยู่ในความหมายที่อัลลอฮ์ทรงบอกว่าวัสตะมะระกุมฟีฮา ให้พวกเจ้าได้ มีการ พัฒนากัน แนวทางในการพัฒนาจึงมีรูปแบบหลากหลาย ในชีวิตมนุษย์ หนึ่งในนั้นก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงก็คือการเลือกตั้ง การที่เราจะไปเลือก ผู้แทน ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะ ก่อเกิดของการพัฒนาให้เกิดขึ้น ในสังคมในจังหวัดในประเทศเรา เราก็คือส่วนหนึ่ง แน่นอนคนคนเดียวนี่ไม่สามารถทำได้คนเดียวแต่ว่าเมื่อทุกคนร่วมมือกันมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ ให้เกิดการพัฒนา หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่ง จะเป็นการบ่อนทำลายก่อให้เกิดความเสียหายก็ได้ ดังนั้นการที่เราจะไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ย โดยหลักการแล้ว ในหลักการหรือว่าชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ยไม่ผ่อนโยน บนหลักการ5ประการ ที่อิสลามตั้งไว้ หนึ่ง บางครั้ง อาจจะเป็น วาญิบุนคือจำเป็น จะต้องปฏิบัติ ในหลักการ สองบางครั้ง ฮารอม ไม่อนุญาตในการที่จะให้ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติแล้วบาป วาญิบนี่ถ้าเราปฏิบัติแล้วได้บุญ ถ้าเราไม่ทำบาป สามบางครั้งเป็นซุนนะห์ ส่งเสริมให้กระทำถ้าทำแล้วดี ไม่ทำไม่ปลื้ม สี่ มักรูฮุน น่าเกลียด ทำแล้วไม่สมควรทำ แต่ถ้าเกิดทำไปก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเกลียดไม่ถึงขนาดบาป สุดท้ายมุบาฮุน อนุญาต ไม่เกี่ยวกับบาปบุญจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เช่นอะไรครับเช่นวาญิบ วาญิบก็คือสมมติว่าละหมาดวันศุกร์เนี่ยสำหรับผู้ชายวาญิบต้องละหมาดถ้าไม่มาคือบาป ถ้ามาคือบุญ ละหมาดวันศุกร์ ฮารอม ถ้าเราไม่ทำเราได้บุญ เช่นอะไร การเสือเสี่ยงใครเสี่ยง ซึ่งการเสือเสี่ยงใกล้เสี่ยงเนี่ย ตามจริงไม่ต้องอธิบายมากมายเพราะทางศาสนาทางกฎหมายมันผิดอยู่แล้วมันบาปอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราเสือหรือค่าย จะให้หรือรับ มันก็เรียกว่าฮารอม ในขณะที่เรา ถูกนำเสนอแสดงว่าเราอาจจะเป็นผู้ มีสองฝ่ายฝ่ายให้กับฝ่ายรับ เราเลือกที่จะไม่ปฏิบัติทั้งที่รู้ว่านั้นเป็นสิ่งที่ฮารอมเราได้บุญ เพราะจังหวะนี้มาถึงแล้ว จังหวะที่บางทีอาจจะมีการสื่อเสียงใครเสียงพอมาถึงตัวเราเนี่ยตอนนี้เราเป็นใครเราเป็นผู้สื่อเสียงหรือใครเสียงมีสองตำแหน่ง แต่เมื่อมีจังหวะเกิดขึ้น เรา มีการนำเสนอว่า มีการมาสื่อเรามาค่ายเรา เราปฏิเสธตรงนี้ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอม เราก็ได้บุญเพราะเราไม่เอาสิ่งที่ฮารอม แต่ถ้าเราทำเราก็บาป นะครับ ถ้ามุบาห์ อนุญาตก็ไม่มีอะไรไม่มีเกี่ยวกับบาปกับบุญ นะครับ เช่นวันนี้เรามีเสื้อสีฟ้า เราใส่สีฟ้าวันนี้เรามีเสื้อสีขาวเราใส่สีขาว มันไม่เกี่ยวกับบาปบุญจะใส่เสื้อสีอะไรก็ได้ อนุญาตทั้งสองนี่คือมุบาห์ ดังนั้นการที่ไปเลือกตั้งตรงเนี้ย เราก็พิจารณาเลยว่าเราหนึ่ง ในหลักศาสนาไม่ห้ามอยู่แล้วอนุญาตอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเป็นเสี้ยงหนึ่งที่จะให้เกิด ความดีเกิดขึ้นในการที่เราไปเลือกตั้งเนี่ย บางทีอาจจะเป็นวาญิบก็ได้สำหรับเรา เมื่อเราคือเสี้ยงหนึ่ง ที่เรามีส่วนที่จะให้เกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น และเป็นการเป็นเสียงที่มันจะมาลบล้างซึ่งความไม่ดีก็ถือบางทีอาจจะเป็นวาญิบ อันเราไปกระทำแต่แน่นอนในเชิงกฎหมายใน เชิงของการที่เราเป็นประชาชน ก็เป็นหน้าที่ จะต้องไปปฏิบัติอยู่แล้ว ในเมื่อเป็นหน้าที่เนี่ย เขาจะมาเสือหรือไม่มาเสือเรา เราก็จะต้องไปทำหน้าที่นั้น นะครับ หน้าที่ก็คือ วัสตะมะระกุมฟีฮา ทำให้มันเกิดการพัฒนาเกิดขึ้นและเราก็คือส่วนหนึ่งคะแนนหนึ่งที่จะก่อให้เกิดพัฒนาหรือไม่เกิด การพัฒนาเราก็มีผล นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ไป รวมกับผู้ที่มีสิทธิ์ ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยไปรวม ลงคะแนนเสียง แน่นอน ไม่มีพรรคไหนสมบูรณ์ที่สุด ไม่มีใครสมบูรณ์ที่สุดคนที่จะให้คะแนน ว่าพรรคไหนสมควร คนไหนสมควรก็คือตัวเราเอง พิจารณาตามความรู้ ที่เรารับข้อมูลมา โดยกับอิจติฮาดหรือกับการพิจารณาของเราเองเนี่ย ไม่เอาหลักของการ เสือเสี่ยงค่ายเสี่ยงถ้ามึงให้ตังกูกูเหลือก อันนี้ถือว่า ไม่ได้อยู่ในความหมายของคำอิสตะมาระคุม พัฒนาไม่ใช่แต่เป็นการทำลายมากว่า ดังนั้นการที่เข้าคูหาของเราเนี่ยนึ่งเป็นหน้าที่อยู่แล้วจะต้องไป แต่ถ้าเราเลือกบนพื้นฐานของว่าคุณให้เงินฉัน ฉันเลือก ถ้าคุณไม่ให้เงินฉันก็ไม่เลือกอันนี้ ตรงข้ามกับอายะห์ของอัลลอฮ์ป่ามาที่เรา ส่งให้เรามีชีวิตขึ้นมา แล้วเราก็ถือว่า ใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้องด้วย ดังนั้นในเมื่อเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องไปกาแล้วกับบุคคลที่เราเห็นว่าสมควรมากที่สุดแล้วนั้น ก็จำเป็น ในหลักหนึ่งอุลามะก็บอกว่ามาลายะทิมุลวาญิบุอิลลาบิฮิฟะฮุววาญิบ ในเมื่อการพัฒนา ส่วนหนึ่งของการพัฒนามันจะเกิดขึ้นจากการที่เราไปเลือกตั้ง ในคูหา ดังนั้นการไปเลือกตั้งนั้นก็คือวาญิบแล้ว ถ้าเราจะให้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา นะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราควรจะพิจารณา กับผู้ที่มาสมัคร ผู้ที่เราจะเลือก ซึ่งไม่มีใครที่ perfect สมบูรณ์ที่สุด ไม่มีดีที่สุดและก็ไม่มีชั่วที่สุดคนเราบางคนมีดีมีชั่วปนกันไป แต่เราพิจารณาเองว่า บางครั้ง ผู้นี้แหละสมควร มากกว่าในการที่จะรับหน้าที่ ที่มีความสำคัญ หรืออย่างน้อยที่สุดแล้วถ้าเรามองว่าไม่มีใครดีเลย ทุกคนชั่ว การเลือกคนที่เราคิดว่ามันชั่วหน่อยที่สุด ให้เข้าไป แต่เราต้องไปเลือก ถ้าเรามองว่าไม่มีคนดีเลย เอาคนที่ไม่ดีหน่อยที่สุดนั่นแหละ แต่ถ้าเรามองว่าคนนี้มีดีว่าคนนี้ในการดูแลเรื่องนี้ก็เราก็เลือก อัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอานเกี่ยวกับเหตุการณ์ของ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ที่ ท่านถูกเลือกมารับหน้าที่อันหนึ่ง ที่ลูกสาวของนบีชุอิบ ไปบอกว่าคนนี้แหละสมควรที่จะมาที่จะจ้างมาเป็นมาดูแลในเรื่องกิจการต่างๆแล้ว อินนะค็อยรมันอิสตะจัรตะอันกอวียุนอามีน คนที่ดีที่สุดที่ท่านจะเลือกมาตรงนี้ก็คืออันกอวีอยู่ผู้ที่มีความ สามารถ แน่นอนนะครับกอวียุนผู้ที่ว่าเขามีความสามารถในการที่จะดูแลได้ อันอามีนและมีความซื่อสัตย์ด้วย ให้มีความซื่อสัตย์ คนไหนที่เรามองโอ้เขา มาดูแล ระดับจังหวัด ระดับประเทศ และทราบว่าคนนี้เรามองแล้วว่าเขามีความสามารถมากที่สุดตามที่เรามองแล้วนะการเลือกนั้นแหละ หรือถ้าไม่มีแล้วก็เอา ให้มันชัวร์หน่อยที่สุดถ้าไม่มีแล้ว อันอามีน ซื่อสัตย์ด้วย มันก็หายากแต่ว่า ในตัวคน มันก็จะต้องมีบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าเราลองพิจารณาเลย แต่ถ้าคนซื่อสัตย์ แต่ไม่มีความสามารถทำไมคนดี แต่ทำไม่ได้ เพราะไม่มีความสามารถ หรือ เก่งแต่ว่าไม่มีความซื่อสัตย์ มันทั้งหมดนี้มันก็ ล้วนที่จะนำพาไปสู่ความ ตกต่ำ แต่ว่าในเมื่อประเทศมันก็ต้องเดินเราก็จะต้อง ห้า ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราเห็น หรือ เลวน้อยที่สุดเท่าที่เราเห็น นบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ครั้งที่ท่านเสนอตัวกับกษัตริย์เพื่อต้องการที่จะให้ตัวเองมาดูแลคลังสมบัติ รัฐมนตรีคลัง ท่านก็มีสิทธิ์ในการที่จะบอกตัวเองว่าฉันมีคุณลักษณะแบบนี้ ตอนนี้ทุกพรรคทุกคนครับ พยายามที่จะบอกว่าฉัน มีนโยบาย1 2 3เราก็ไปแลกแล้วก็พิจารณา นบียูซุฟได้บอกกับกษัตริย์บอกว่ากอละอิจอันนี อะลาคซาอินอาร์ดี โอกษัตริย์จงแต่งตั้งฉันให้เป็นผู้ดูแลคลังนี้เถิด เสนอตัวเอง ก็เหมือนกับหาเสียง หาเสียง เพราะอะไรล่ะ อินนีฮะฟีซุน ฉันเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สามารถนำพากองคลังนี้ ให้สำเร็จได้อาลีมุนและมีความรู้ในการจัดการบริหารจัดการ ตอนนี้การนโยบายของทุกพรรคทุกคนก็ออกมาหมดแล้ว เราเล่ตรงนั้นนะ เหมือนกับที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเสนอตัวเองว่าจงแต่งตั้งฉันให้เป็นผู้ดูแลคลังนี้ด้วยเถิดเพราะฉันเป็นหนึ่งอาลีมุนมีความรู้ในเรื่องนี้ และมีความซื่อสัตย์ในการที่จะดูแลให้มันเกิด ไม่ให้เกิดความเสียหายได้ นะครับนี่ก็คือ หลักๆเพราะฉะนั้นเราส่วนมากนะตรงนี้คือเป็นผู้ที่ไปเลือก บางที่ ผู้ที่เป็นโซ่ แต่ละคนเขามีเจตนาดีในการที่จะเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้ แต่บางครั้งเขา อาจจะเราอาจจะถูกมองว่า เป็นคนที่ดอเอฟเรื่องอะไรล่ะดอเอฟถ้าหากว่า เราไม่ได้เบี้ย เราก็ไม่ไปจ่าย ก็เลยเกิด ความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้ว ทำให้คนบางครั้งเขาตั้งใจดีแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปตรงนั้นได้นอกจากต้อง เอาความอ่อนแอของเรานี่นะ ต้องจ่าย ต้องเสือเสียง แต่ถ้าเราเข้มแข็งพอ ต่อให้เขามาเราเอาเงินไป เราไม่มีความจำเป็นในการที่จะรับเพราะอะไรเพราะเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่จะต้อง ไปกาบุคคลที่เราเห็นว่า สมควรหรือไม่สมควรมากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้น อยากให้วันอาทิตย์นี้ เป็นเสียงของการตัดสินใจของเราบนพื้นฐาน ของคำว่าอันกอวียุนอามีนที่เราเลือกมาหนึ่ง เขามีความสามารถ เขามีความซื่อสัตย์ เขามีความรู้ เท่าที่เราเห็น เมื่อเทียบกันแล้วนั้น ให้เรา ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานอันนี้ อย่างน้อยที่สุด เราก็ได้ตอบกับอัลเลาะห์ได้ชัดเจนว่าในความเป็น มุสลิมของเราที่อยู่ในประเทศไทย เราได้ทำหน้าที่นี้ดีที่สุดแล้วเพื่อที่จะให้ก่อเกิดสิ่งที่ดี ถึงถ้ามันไม่ใช่ณปลายทางแต่ต้นทางของเราเนี่ย เราคือเสียงที่ดี คือเสียงที่บริสุทธิ์ที่มาจากความเข้าใจของเราความรู้ของเราและการตัดสินใจของเราบนพื้นฐานข้อมูลที่เราได้รับรู้มา ในนโยบายต่างๆของแต่ละคนแต่ละพรรค นะครับ ก็ขอให้เราทุกท่าน ไปใช้สิทธิ์ นะครับ บนพื้นฐานของการที่เราเป็นมุสลิมในประเทศไทย และอย่าให้อยู่บนพื้นฐานของการที่เรารับเงินรับทอง พอตั้งผู้กรมศาสนาตั้งเรื่องกฎหมายมันก็เป็นผิดอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องมาอธิบายตรงนี้อยู่แต่ว่าจิตสำนึกเรานั้น จะมี มากน้อยแค่ไหน นะครับ อย่างน้อยที่สุดเราทำแบบนั้นเราเองก็สบายใจ กับการที่เราได้เลือก วาระที่สำคัญจะมีขึ้นในวันที่14นี้ครับ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه الله ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.